สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เราจะไปสร้าง infographic เพื่อนำไปประดับเว็บให้ดูสวยงามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ PowerPoint ไปที่ Insert ไปที่ Shape เลือกสี่เหลี่ยมนะครับ ลากมา เปลี่ยนสีไหมเสร็จแล้วไปเลือกไม่มีเส้นครับ เมื่อพอใจแล้วคลิกขวาครับ เลือก Edit Point เลือก Point ที่เราจะดำเนินการครับ จุด Point คลิกขวา Add Point ครับ แล้วก็คลิกขวา Add Point อีกทีหนึ่งครับ ใกล้ๆกัน อ่า ประมาณนี้ครับ ขยายภาพเปิดหน้าต่างให้มันใหญ่ขึ้น ขยายภาพ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัวนี้ครับ อ่า ระยะห่างตรงนี้ ถ้าห่างมากก็ดูไม่สวยครับ อาจจะดึงขยับมาก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนครับ ประมาณ เอาข้างบนเล็กๆครับ ฝั่งขวามือด้วย อ่า เท่ากันครับ ดูเท่ากัน แล้วก็ตรงกันด้วยครับต้นย่าง อ่า ใครที่เผลอคลิกออกนี้ก็มาคลิกขวาข้างในเลือก Edit ครับ อ่า Edit Point ครับ แล้วก็มาคลิก Point ตัวนี้ ลากโค้งขึ้นไปข้างบนครับ ลากโค้ง อยากได้โค้งขนาดไหนนะครับ ลากไปก่อนครับ ค่อยมาตัวนี้ต่อครับอ่า โค้งเกินก็มาตัวนี้ครับ อ่าดูให้มันสวยงามนะครับ ดูให้มันสวยงาม พอดี พอหรือยัง พอใจหรือยัง ถ้ายังไม่พอใจก็ประดับตกแต่งต่อนะครับ อ่า ถ้าพอใจแล้วก็ น่าจะเสมอกันนะครับ อ่าพอใจแล้วคลิกออกครับ คลิกออก อ่า อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างในการสอนให้ดูเท่านั้น เราก็ ได้แล้ว ต่อไปเรากด Control กดปุ่ม Control ครับ ลากอันนี้ลงมาครับ เห็นไหมครับ ลากลงมา ทำตัวนี้ให้มันจางนะครับ หรือบางคนก็สลับกัน เช่น เอาตัวนี้ให้มันเข้มขึ้น เอาตัวนี้ให้จาง หรือตัวข้างบนต้องต้องเข้มกว่านะครับ ต้องเข้มกว่า สีต้องเข้มกว่านะครับ ตัวด้านบนนะครับ หรือไม่ก็เรา มันมีหลากหลายวิธีอะจะเอาตัวนี้เป็นตัวจางก็ได้ แล้วค่อยสลับไปอยู่ข้างหลังก็ได้ เช่นนะครับ เช่น อ่า ดับเบิลคลิก มันก็จะขึ้นตัวนี้มา ก็เลือกครับ ให้มันจางกว่าครับ นี่แบบนี้เป็นต้นครับ อ่า แบบนี้เป็นต้น คลิกเข้าไปครับ แล้วสลับตัวนี้ไปอยู่ข้างล่าง ด้วยการคลิกขวาเลือก back นะครับ มันก็จะไปอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราอยากจะให้ตัวนี้มันยื่นเข้ามานิดนึงนะครับ เวลาเราลากไปซ้อนไปซ้อนกันแบบนี้ เราอยากจะให้ อยากจะให้ไอ้ตัวจางมันโผล่ขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นิดนึง หรือใครอยากจะไปตรงนี้ด้วยก็ได้ แล้วแต่นะครับ อันนี้เราลาก อ่า เห็นไหมครับ อย่างนี้ครับ ลากลงมาก่อน แล้วเราค่อยมาจัดการลากลงมาให้มันอย่างนี้ก็ได้ครับ ค่อยมาจัดการตัวนี้ครับ คลิกขวา edit point ครับ แล้วเลือกตัวนี้เป็นให้มันยื่นมานิดนึงครับน่าจะได้ น่าจะได้ จะเอาแค่ตรงนี้นะครับ เราก็ลากตัวนี้ไปทับคืนครับ มันก็จะเห็นจางๆลงมา อ่า นิดนึงนะครับ หรือไม่เราไม่เอาสีนี้ก็เอาสีอื่นก็ได้ เพื่อนี่ครับ มันจะออกมานิดนึงนะครับ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็จัดการตัวนี้ก็ได้นะครับ จัดการตัวนี้ด้วยการ edit point แล้วก็ทำโค้งเข้าไปข้างในอีกครับ อย่างนี้ อ่า ที่เร อ่า เดี๋ยวดูก่อนครับ ตรงนี้มันอาจจะลึกไปนิดนึง อ่า อย่างนี้เป็นต้นครับ มันก็จะมีสีเกิดขึ้นนะครับ สีเกิดขึ้นนะครับ สีข้างในตัวนี้ ชอบแค่ไหนประมาณไหนก็จัดการเอานะครับ จัดการเอา หรือใครอยากได้ทั้งหมด สีไหนสวยก็เลือกใช้ครับ สีไหนสวยเลือกใช้นะครับ นี่แบบนี้เป็นต้นครับ ชอบสีไหน บางทีก็อาจจะทำโค้งไม่สวยครับ แต่ก็ไปปรับปรุงดัดแปลงใหม่ได้ครับ นี่นะครับ อืม แบบนี้ก็เลือกเอาครับ มันจะขึ้นมา อ่า สมมติว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แบบนี้ก็แล้วกัน ต่อไปก็ไปที่ insert ไปที่สี่เหลี่ยมโค้งครับ มีโค้งมนนิดนึง แล้วก็ลากตรงนี้ครับ เอาเป็นสีขาว สีขาวนะครับ มีเส้นก็ได้ ไม่มีเส้นก็ได้ครับ แล้วก็ไปที่ตัว เอ นี่ครับ พิมพ์ข้อความครับ พิมพ์เสร็จแล้วเราอยากจะเปลี่ยนสีข้อความก็เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนสีข้อความเป็นสีอะไรก็ได้ที่ชอบ หนานิดนึง อ่า เอาไปขึ้นไว้อย่างนี้ครับ แล้วตรงนี้ว่างอยู่ ว่างอยู่เราทำอะไรก็ไป search ข้อมูลในเว็บครับ ไปเข้าเว็บไซต์ขึ้นมาครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาครับ เว็บไซต์นะ ไปที่ตรงนี้ครับ Icon Finder ครับ รูปอะไรดี รูปหนังสือไหม ไปที่หนังสือครับ ไปที่ฟรีนะ ไปที่ฟรี อ่า หนังสือ อ่า ไม่เรื่องมากแล้ว เอาตัวนี้แหละนะครับ อ่า ขนาดเท่าไหร่ หกสิบสี่พอมั่งนะครับ ดาวน์โหลดครับ มาอยู่ตรงไหนเอ่ย อ้าว อยู่ตรงไหนเลือกที่จัดเก็บนะครับ เลือกที่จัดเก็บให้เรียบร้อย จำที่จัดเก็บเอาไว้ แล้วก็ไป เปิดโปรแกรมเราขึ้นมาแทรกครับ รูปภาพ Picture ครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ของเราครับ ที่เราจัดเก็บเมื่อกี้นะครับ ที่เราจัดเก็บเมื่อกี้นะครับ หนังสือมาครับ มาแบบนี้เราก็เอาไปใส่ตรงนี้ครับ ย่อครับ เรา ขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้น เราก็สามารถที่จะปรับตกแต่งได้ครับ แบบนี้ ตัวนี้รู้สึกว่ามันห่างเกินไปก็เอาเข้ามาครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆ ตัวนี้ใหญ่เกินไป เราก็ มาครับ แบบนี้ แล้วเราค่อย คลิกเลือก สีขาว คลิกตัวหนังสือ คลิกรูปภาพ คลิก ตัวบน ตัวล่าง แล้วคลิกขวาครับ เซฟ เห็นไหมครับ เซฟ แล้วเอาไปจัดเก็บครับ จัดเก็บที่ไหน อันนี้ก็อยู่ที่เราครับ จัดเก็บที่ไหนล่ะ จัดเก็บที่ไหน นะครับ จัดเก็บตรงไหนก็อยู่ที่เราครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ อ่า เซฟ เข้าไปครับ เสร็จแล้วเราก็ พับเก็บไปเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาครับ เว็บไซต์ของเราครับ ไปเปิดขึ้นมาครับ นี่ครับ อ๋อ ต้องเข้าหน้าแรกนะ อ๋อ ต้องเข้าหน้าแก้ไขนะครับ หน้าแก้ไข หน้าแก้ไขในที่นี้คือเราต้องล็อกอินเข้าอีเมล ล็อกอินเข้า แล้วสังเกตง่ายๆ คือมีพวกนี้เนี่ย เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ แล้วไปที่เว็บไซต์ของเราครับ อ่า เว็บไซต์ของเราไป จะมีคำว่า edit ครับ จะมีคำว่า edit ตัวนี้ หมายถึงว่าแก้ไขได้เนี่ย จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ มีฝั่งขวามือแบบนี้ครับ อันนี้ครั้งก่อนที่เราจัดการไปนะครับ แล้วเราก็ เปลี่ยนตัวนี้ครับ อันนี้ถ้ามีตัวเก่าก็ลบออกครับ นี่ ลบออกหรือไม่ก็มาที่จุดสามจุดตัวนี้ครับ ไปที่อัปโหลดครับ แล้วไปเลือกภาพ งานของเราเก็บไว้ที่ไหน เนี่ยข้อสำคัญตรงนี้แหละ เก็บไว้ที่ไหนหาเจอครับ เก็บไว้ตรงไหนหาเจอ เนี่ยเก็บไว้ตรงไหนครับ ชื่ออะไร ตั้งชื่ออะไรเมื่อกี้หาให้เจอครับ คลิกเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตัวนี้ครับ เพื่อให้มันสมส่วนกันครับ นี่แบบนี้ครับ มันก็จะได้เป็นลักษณะของหน้าตามาอีกทีนึง แล้วเราก็ไปเปลี่ยนสีนะครับ ไปเปลี่ยนสี เปลี่ยนขอบมันก็ได้ครับ อันนี้จะโค้งขึ้นมา อันนี้โค้งออกนอก อันนี้จะโค้งเข้าใน เห็นไหมครับ โค้งเข้าในต่างกัน อยู่ที่การออกแบบครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใครออกแบบ ใครคิดวิธีการออกแบบได้ดีก็ทำมาให้สาธารณชนได้เห็นนะครับ อย่าเก็บไว้นะครับ อย่าเก็บไว้ นี่คือการสร้างทำตัวนี้นะครับ ต่อไปก็ไปจัดการเองนะครับ ตัวที่เหลือนะครับ ตัวที่เหลือ อ้าว ไม่ใช่เลย อันนี้ผิดที่ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อยู่ตรงนี้ Control Z ไปได้ไหม ได้ Control Z ครับ นี่ครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ เนี่ยนะครับ ไปเลือกครับ มันก็จะเปลี่ยนให้แบบนี้ครับ เห็นไหม เปลี่ยนง่ายนะครับ เปลี่ยนง่าย ตัวอื่นก็แล้วแต่เราจะออกแบบครับ ตัวอื่น เนี่ยนะครับ นี่คือวิธีการออกแบบตัวนี้ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะมีตัวอื่นเกิดขึ้นมาครับ เอาตัวเดิมนี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนสีเอาครับ เปลี่ยนสีเอา เห็นไหมครับ เปลี่ยนสีเอา เนี่ยครับ แบบนี้ครับ อ่า ทีนี้ก็เสร็จแล้ว ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปอย่าลืมนะ เวลามีการแก้ไขก็ไปเผยแพร่ครับ
โควิด สิบเก้า โดยกล่าวว่าขณะนี้วัคซีนได้เข้าสู่
เผยแพร่ครั้งที่หนึ่ง เผยแพร่อีกครับ ครั้งที่สอง จึงจะสำเร็จผลได้นะครับ เนี่ย จึงจะสำเร็จผลได้ อ่า นี่ครับ
พยาบาล
อ่า งั้นก็ อี พี นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ